สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้เป็น EP แรกนะครับของ ร้าน Tin and Toy ผมจะ นำเสนอเกี่ยวกับประวัติของเล่นสังกะสีต่างๆนะครับ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันว่า มันมีความเป็นมายังไง มีเรื่องราวประวัติเปลี่ยนผ่านมายังไงในแต่ละยุคสมัยนะครับคร่าวๆเลยก็คือของเล่นสังกะสีเนี่ยมันเริ่มจากประเทศเยอรมันก่อนนะครับ ประเทศเยอรมันเป็นคนคิดค้นก่อนเป็นประเทศแรก ของเล่นเนี่ยเมื่อก่อน ส่วนใหญ่จะทำจากไม้นะตอนหลังเนี่ย ของเล่นสังกะสีเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าถูกกว่า ค่าแรงต่ำกว่า ก็เลย เริ่มมีการผลิตของเล่นสังกะสีเนี่ย มาตั้งแต่ยุคประมาณ 1,800 ครับคริสต์ศักราช 1800 ประเทศแรกก็คือเยอรมัน หลังจากนั้นประมาณคริสต์ศักราชที่ 1815 เนี่ย ก็มีการคิดค้น เครื่องปั๊มแผ่นสังกะสีขึ้นมาได้ มันก็เลยทำให้ของเล่นสังกะสีนี่มันออกมาเยอะ ช่วงปีพันที่คริสต์ศักราช 1850 เนี่ย ก็จะเริ่มมีการผลิตของเล่นสังกะสีที่เยอะมากขึ้นโดย เยอรมันเนี่ย เป็นผู้ผลิต แรกๆ พอช่วงคริสต์ศักราช 1880 เนี่ยก็เริ่มมีการพิมพ์เขาเรียกการพิมพ์หินออฟเซ็ต ภาษาอังกฤษที่ เป็นคำที่นักสะสมเขาเรียกกันนะก็จะเรียกว่าการพิมพ์แบบ tin lithography ก็คือใช้ แม่พิมพ์หิน พิมพ์ลายต่างๆลงไปในสังกะสี แต่วิธีการทำเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากและซับซ้อนพอสมควร เดี๋ยวไว้ EP ต่อไปถ้าผมมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าเขามีกรรมวิธีการผลิต การทำยังไงใน EP ต่อๆไปนะครับ ก็ ยุคนั้นก็จะเรียกกันว่า tin lithography คือของเล่นสังกะสี เสร็จปุ๊บ ช่วงที่มีการผลิตของเล่นสังกะสีเนี่ยตอนนั้นเยอรมันก็ครองตลาดโลก น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของการผลิตของเล่นสังกะสี มาตลอดมาช่วงหลังช่วงที่เริ่มมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเกิดเมื่อปี 1914 ถึง 1918 ระยะเวลาประมาณ 4 ปี 2 เดือนหรือ 3 เดือนผมจำไม่ได้นะครับ ช่วงนั้นเนี่ย ผู้คนต่างๆก็ เริ่มจะแอนตี้ของเล่นสังกะสีเยอรมัน เพราะว่า มันเหมือนแบบว่า เยอรมันเป็น คนก่อสงครามอะไรเงี้ย ความนิยมในของเล่นสังกะสีก็ ค่อยๆลดน้อย พอสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น ก็ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับของเล่นสังกะสีหรือของเล่นทุกอย่าง ทุกประเทศก็จะผลิตน้อยลงเพราะมัวแต่เอาทรัพยากรไปผลิตอาวุธ ไปทำสงครามในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองนี่มัน ปี 1939 ถึงปี 1945 ช่วงนั้นก็ ทุกประเทศก็จะผลิตของเล่นน้อยลง เพราะว่ามัวแต่ไปสู้รบกัน ทรัพยากรทุกอย่างไปทุ่มเทกับการทำสงคราม ประหัตประหารกันนะครับ ก็ช่วงนั้น ของเล่นสังกะสีก็เลยน้อย หลังสงครามโลกจบลง ทุกคนก็ นักสะสมต่างๆ หรือว่าคนของเล่นต่างๆ แล้วก็พวกยุโรปเนี่ย ก็เลยจะค่อนข้างแอนตี้ของเล่นสังกะสีเยอรมัน ของเล่นสังกะสีเยอรมันก็เลยมีความนิยม ตกลงไปเรื่อยๆ จนมาตอนหลังที่หลังสงครามโลกจบ ประเทศที่ผลิตเยอะที่สุดก็คือน่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่า ญี่ปุ่นหนึ่งญี่ปุ่นอย่างที่เรารู้กันอยู่ก็คือ พอสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยแพ้สงครามเขาก็ต้องเขาเรียกอะไร มีค่าปฏิกรณ์สงครามหรือ ต้องทำงานใช้หนี้สงคราม ก็ ญี่ปุ่นก็จะไปเป็นประเทศที่ผลิตของเล่นสังกะสี ส่งมาขายเยอรมัน เอ้ย ส่งมาขายขอโทษครับ ส่งมาขายสหรัฐอเมริกาเยอะที่สุดในช่วงนั้น แต่ก่อนที่ช่วงที่สังกะสีญี่ปุ่นจะเป็นที่บูมที่ฮิตเนี่ย ช่วงปียุคประมาณ 1,900 อ่ะ ถึง 1920 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นผู้ผลิต มาเขาเรียกอะไร เหมือนเป็นคู่แข่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งช่วงนั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ย ทรัพยากรหาง่าย สองค่าแรงงานถูก ช่วงปี 1920 ถึงประมาณปี 1960 เนี่ย ของเล่นสังกะสีของสหรัฐอเมริกาก็เป็นที่บูมมาก บริษัทที่ ทุกคนรู้จัก มีชื่อที่สุดก็คือ Louis Marx and Company เป็นบริษัทแรก ๆ ของ อเมริกาที่ผลิตของเล่นสังกะสีขึ้นมา ตอนนั้นก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอเมริกานะครับในยุคนั้น แล้วก็มาต่อช่วงที่ พอ สงครามโลกจบ ญี่ปุ่นก็จะเป็นผู้ผลิตเยอะที่สุด ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะว่าตอนนั้นญี่ปุ่นต้องเขาเรียกอะไร เพื่อให้ประเทศเดินไปต่อได้ ก็เลยต้องทำทุกอย่างของเล่นสังกะสีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ญี่ปุ่น จำเป็นจะต้องผลิตออกมาเยอะๆ เพื่อส่งไปขายในอเมริกาในยุโรป เพื่อให้ประเทศตัวเองอาจเดินต่อไปข้างหน้าได้ เพราะว่าเป็นประเทศที่แพ้สงครามในช่วงนี้ มาช่วงในปี 1960 ถึง 1970 เนี่ยของเล่นสังกะสีมันก็เริ่มความนิยม ค่อยๆน้อยลง เนื่องจาก หลายๆคนมองว่าของเล่นสังกะสีมันขึ้นสนิมได้ มันมีคม มันค่อนข้างอันตรายสำหรับเด็ก พลาสติกก็เลย มีบทบาทในการเข้ามาทดแทนของเล่นสังกะสี ในอดีต เรื่อยๆ จนสุดท้ายของเล่นสังกะสีก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายก็ ไม่มีการผลิตอีกแล้ว หรือว่าผลิตออกมาเนี่ยหลังๆก็จะน้อยหน่อย เขาจะทำน้อยไม่ได้ทำเยอะเหมือนเมื่อก่อน ในช่วงปีเขาเรียกอะไร 40 50 60 นะครับ ช่วงนั้นจะของเล่นสังกะสีจะเยอะมาก แล้วก็ เป็นที่นิยมสำหรับนักสะสมต่างๆ ก็ EP นี้ก็ คร่าวๆนะครับ เป็น EP แรก สำหรับ เพจ Tin and Toy Thailand ก็ ใครชอบก็กดไลค์ให้นะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้ความรู้ เท่าที่ผมมีความรู้ เท่าที่ผมได้ผ่านการเล่นได้ผ่าน การสะสมมานะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ